สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ หนึ่ง กับ สี่ นะคะ ตัวรองก็คือ สอง กับ ห้า เนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก ห้าก็ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามตัวก็หนึ่งสี่สอง หนึ่งสองหก สองสี่เจ็ด สี่ห้าเก้า หนึ่งห้าเจ็ด เนาะ จับคู่ก็หนึ่งสองสองหนึ่ง สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่ เราลงมาอีกช่องหนึ่งมันต่างกันแค่แปด หนึ่งกับสองเด้อ แต่อีกช่องหนึ่งมันเป็น แปดกับเจ็ด ต่างกันแค่สองตัวเนาะ สี่กับห้าเหมือนกัน อีกช่องหนึ่งเป็นแปดกับเจ็ด อันนี้เป็นหนึ่งกับสอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสอง ทั้งแนว สามแนวทางเนาะวันนี้เนาะ เราสามัคคีเราเฉพาะกิจแล้วเรา วี ไอ พี เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ากดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ